ปัจจุบันปัญหาของเยาวชนนับเป็นปัญหาที่ต้องแก้ไขโดยเร่งด่วน เพราะเยาวชนคืออนาคตสำคัญของชาติ ด้วยเหตุนี้ ชมรมข้าราชการตำรวจมุสลิม สถานีตำรวจภูธรจะนะจังหวัดสงขลา จึงมีแนวคิดในการช่วยเหลือเยาวชนผู้ด้อยโอกาส โดยเฉพาะเด็กกำพร้า ซึ่งขาดการดูแลมากกว่าเยาวชนทั่วไป ทั้งในด้านการศึกษา โภชนาการและอื่นๆ จึงได้จัดโครงการปันน้ำใจสู่เด็กกำพร้าครั้งที่ 2 ประจำปี 2559 โดยมอบทุนการศึกษาและอุปกรณ์การเรียนแก่เด็กกำพร้าในเขตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้เล็งเห็นถึงบทบาทหน้าที่ของข้าราชการตำรวจ ซึ่งนอกจากจะดูแลด้านกฎหมายบ้านเมืองแล้ว ยังต้องดูแลและช่วยเหลือด้านคุณภาพชีวิตด้วย
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับผมพันตำรวจโทปรัชญาใบเตะนะครับ สารวัตรงานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรจะนะนะครับ ในนามประธานโครงการนะครับ ก็ วัตถุประสงค์ของ เป้าหมายของโครงการนะครับปันน้ำใจสู่เด็กกำพร้าโดยชมรมข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรจะนะนะครับ เริ่มแรกเรามีแนวคิดว่านะครับ ในอาชีพราชการของเรานะครับมีความมั่นคงแล้วนะครับ ซึ่งเราเล็งเห็นถึงนะครับ ผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบอยู่นะครับ ว่าจะมีวิธีการแนวทางยังไงบ้างที่จะช่วยเหลือพวกเขานะครับ ก็เลยมีการจัดตั้งชมรมขึ้นมาเป็นชมรมข้าราชการตำรวจ มุสลิมของสถานีตำรวจภูธรจะนะนะครับ หลังจากนั้นเราก็ได้ประสานกับผู้นำศาสนาในพื้นที่ว่า พอจะมีเด็กกำพร้าที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้หรือไม่ยังไงครับแล้วก็เราก็เลย ได้ คัดสรรมาแต่ละ หมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วครับของโครงการเราโครงการแรกก็ได้ผ่านพ้นไป อย่างดีแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับครั้งที่2นี้ก็ เราก็ เลือกเป้าหมายเป็นตำบลตลิ่งชันนะครับซึ่ง มีทั้งหมด8หมู่บ้าน และแต่ละหมู่บ้านก็ได้มีการ เลือกเด็กกำพร้าหมู่บ้านละ2คนนะครับก็เราก็ได้รายชื่อมาเราก็ได้ประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เพื่อที่ใช้สถานที่ในการจัดงานนะครับก็เชิญนอกจากจะเชิญเด็กกำพร้ารวมถึงผู้ปกครองแล้วเราก็ได้เชิญผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนเพื่อที่จะมาร่วมกับเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราแค่เชิญผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนเนี่ยมาเป็นเกียรติกับเราแต่ว่า เรื่องงบประมาณเรื่องค่า ใช้จ่ายในการจัดงานเนี่ยเรารับผิดชอบนะครับซึ่ง ก่อนนั้นเนี่ยเราก็มีการ เปิดบัญชีนะครับในนามของชมรมเพื่อที่จะรับบริจาคนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะใช้งบประมาณส่วนนี้ แบ่งปันแต่ละตำบลแต่ละตำบล อินชาอัลลอฮ์ในอนาคตเราก็จะ ไปจัดในตำบลอื่นๆอีกจนครบ14ตำบลที่ทางพื้นที่สภ.จะนะเรารับผิดชอบครับ เราก็มองว่า หน้าที่ของข้าราชการตำรวจ มุมมองของประชาชนเนี่ยในลักษณะการบังคับใช้กฎหมาย เราก็เลยมองอีกมุมนึงว่าจริงๆแล้วข้าราชการตำรวจเนี่ย ก็ยังมี หน้าที่อีกส่วนหนึ่งก็คือการดูแลรับใช้ความเป็นอยู่ของประชาชนนะครับในพื้นที่แต่ในลักษณะ ที่เราเลือกเป้าหมายเด็กกำพร้าเนี่ยเรามองว่าเป็นกลุ่มที่ยังรอคอยความช่วยเหลือรอคอยความเมตตา จากผู้มีกำลังความสามารถถึงแม้ว่า ในพื้นที่อำเภอจะนะเราเองเนี่ยยัง มีคนที่ บ้านใหญ่โตแต่ว่า ยังมีอีก มุมมองหนึ่งที่ ยังเดือดร้อนยังยากจนอยู่เราก็เลยอยากจะเป็น เฟืองตัวเล็กตัวหนึ่งเพื่อที่จะขับเคลื่อนให้คุณภาพชีวิตของเด็กกำพร้าในพื้นที่เนี่ยโดยผ่านอาชีพของเราไปสัมผัสกับชุมชนที่แท้จริงครับ
โครงการปันน้ำใจสู่เด็กกำพร้าครั้งนี้ทางชมรมข้าราชการตำรวจมุสลิมสถานีตำรวจภูธรจะนะจังหวัดสงขลาได้เลือกพื้นที่ตำบลตลิ่งชันอำเภอจะนะเป็นพื้นที่เป้าหมายและจะหมุนเวียนไปตามตำบลต่างๆของอำเภอจะนะในโอกาสต่อไป
ก็กระผมในนาม กำนันตำบลในฐานะที่เป็นกำนันตำบลตลิ่งชัน ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีโครงการหนึ่งจัดมาเป็นโครงการนี้เป็นปีที่2นะครับ ปีที่แล้วก็ได้ช่วยเหลือเด็กกำพร้าก็หลายคนในขณะที่ปีนี้นั้นโครงการปันน้ำใจสู่เด็กกำพร้าครั้งที่2ที่ลงตำบลตลิ่งชันปีนี้ก็ได้โควต้ามา ตำบลละหมู่บ้านละ2คนมี8หมู่บ้านก็16คน ในส่วนที่ส่วนขาดเหลือก็ทางผมในฐานะกำนันและก็ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งหมด8หมู่บ้านก็ได้สนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมไป ในส่วนที่ขาดหายไปตรงนั้นครับก็ ธรรมดา ในส่วนของเด็กกำพร้าของตำบลตลิ่งชัน <coughs> งบประมาณที่ผมเตรียมไว้ที่ได้จากหน่วยงานอื่น ผมจะทำการ แจกเด็กกำพร้าช่วงเดือนรอมฎอนหรือว่า ในช่วงวันฮารีรายอผมจะมีอยู่ประมาณ เกือบ100ทุนครับโดยได้จากของ ทาง บริษัทอากีแบมบ้างก็ในฐานะของ ก็ทีมงานผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาคือทางผมก็จะได้ไปคัดสรร ในตำบลอีกครั้งหนึ่งครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ Hari ini ada majlis anak yatim untuk bagi modal untuk anak yatim การศึกษาวันนี้มีชมรมข้าราชการตำรวจมา ปันน้ำใจให้สูเด็กกำพร้า หมู่หนึ่งตลิ่งชัน ในฐานะเราเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่ ต้องพร้อม ต้องรับแขกที่มาวันนี้ Saya jadi ketua di sini harap terima โครงการ ini ya โครงการyang kedua daripada polis อำเภอจะนะ Saya terima kasih kepada Tuan Guru semua dan polis-polis semua datang hari ini dan Oboto dan Tok Nebe dan Tok Kene. Saya lain kali saya berharap maju ke Allah kan bagi rezeki yang halal, bagi nikmat yang sempurna bagi anak makmum di sini. Wassalam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa la haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. นะครับ โครงการนี้นี่เป็นโครงการที่ริเริ่มโดยข้าราชการตำรวจซึ่งเป็นมุสลิมของสภ.จะนะนะครับความจริงแล้วเป็นความคิดริเริ่มที่ดีมากผมเองก็เป็นอดีตกตตรของสภ.จะนะนี่หลายสมัยด้วยกันในขณะเดียวกันไม่เคยเห็นโครงการลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาส่วนใหญ่แล้วพวกเราเนี่ยมักจะไปดูงานสถานที่ต่างๆแต่ไปดูเสร็จแล้วเนี่ยไม่ได้กลับลงมือปฏิบัติกันแต่วันนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฮิดายัตให้กับข้าราชการตำรวจที่เป็นมุสลิมในสภ.จะนะของเรานะครับได้ริเริ่มโครงการขึ้นมาอย่างน้อยที่สุดอาจจะเป็นจุดเล็กๆที่เขาดูแลนะครับในวงเงินที่เรียกว่าพวกเขาพยายามที่จะรวบรวมขึ้นมานะครับวันนี้ตั้งชื่อโครงการว่าปันน้ำใจสู่เด็กกำพร้านะครับในเขตพื้นที่สภ.จะนะนะครับในอำเภอจะนะเนี่ยมีทั้งหมด14ตำบลด้วยกันทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจข้าราชการที่เป็นมุสลิมนะครับพยายามที่จะไปให้ทั่วครั้งนี้นี่ถือว่าเป็นครั้งที่2นะครับและก็หลังจากนี้ไปคงจะต้องเวียนไปให้ครบทั้ง14ตำบล คิดว่าในโอกาสข้างหน้า ครั้งสุดท้ายเนี่ยเราจะมีการรวมพลเด็กกำพร้าเพื่อมาพบปะกันในขณะเดียวกันเราคงจะไม่ทำไว้เพียงแค่นี้นะครับก็คงจะต้องมีการต่อเนื่องเราไม่ได้ดูแลให้โครงการเฉพาะกิจบางครั้งบางคราวแต่เราจะต้องไปให้การสนับสนุนเด็กเหล่านี้เพราะมีข้าราชการตำรวจท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็นมุสลิมของเราอายุตัวเองเนี่ยกำพร้าตั้งแต่อายุ13 เดือนนะครับคุณพ่อได้เสียชีวิตลงไปกำพร้าของพี่น้องมุสลิมก็คือการเสียชีวิตของบิดานะครับทีนี้ท่านเติบโตมาถึงขณะนี้เนี่ยมาเป็นถึงรองสารวัตรและก็มาเป็นสารวัตรเสียเองลักษณะอย่างนี้ขึ้นมาเลยเกิดความคิดขึ้นมาว่าน่าจะให้การดูแลลักษณะนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโครงการที่เราผู้นำศาสนาในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านและก็อีกหลายๆท่านนะครับเห็นความสำคัญวันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะครับก็คงจะต้อง อาจจะสอดคล้องกับโครงการที่สภาเครือข่ายมนุษย์บวกธรรมที่ได้ทำมาเมื่อ วันที่ 30 31 ที่ พระท่านจุฬาราชมนตรีของเราได้ให้ความอนุเคราะห์ในสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นโครงการเล็กๆที่สนองโครงการและก็ต่อยอดในสิ่งเหล่านี้เข้าไปครับผม
โครงการปันน้ำใจสู่เด็กกำพร้าที่จัดขึ้นโดยชมรมข้าราชการตำรวจมุสลิมสถานีตำรวจภูธรจะนะครั้งนี้ถือเป็นหนึ่งในโครงการที่จะสานฝันให้เด็กกำพร้ามีขวัญและกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตโดยเฉพาะการมุ่งมั่นในการศึกษาเพื่อพัฒนาตนเองและสังคมต่อไป ครับตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆนะครับที่ได้รับทุนจากโครงการปันน้ำใจสู่เด็กกำพร้าในวันนี้น้องชื่ออะไรครับ
เด็กชายอมรีอินทรศักดิ์
ครับตอนนี้เรียนอยู่ป.ไหนละ
ป.6
ป.6 ใช่ไหมครับ ครับแล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ได้รับทุนวันนี้
ขอเป็นเกียรติมากที่ได้กระเป๋ากับเงิน
เราได้กระเป๋าใช่ไหม ครับ กับเงินใช่ไหมแล้วเงินนี่คิดว่าจะเอาไปทำอะไรครับ จะใช้ไป
จะใช้ในประจำชีวิต
โอ้จะใช้ ในชีวิตประจำวันใช่ไหมครับแล้วสิ่งที่น้องอยากจะได้มากมากที่สุดตอนนี้คืออะไร
การเรียน
อะไรฮะ
การเรียน
อ๋ออยากจะได้การเรียนมากนะครับอ๋อส่วนน้องชื่ออะไรคะ
สุฟิยาจิเต็นค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุ11 ปี
อายุ11 ปีเรียนอยู่ที่ไหน
ตลิ่งชัน
ตลิ่งชันใช่ไหมเป็นไงบ้างวันนี้กับโครงการนี้
ดีใจค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจค่ะ
ดีใจ แล้วสิ่งที่น้องอยากจะได้มากที่สุดตอนนี้คืออะไร
การศึกษา
อยากได้การศึกษาไม่อยากจะได้อุปกรณ์การเรียนหรืออยากจะได้รถจักรยานหรืออยากจะได้อะไรจริงๆอ่ะ
ได้อุปกรณ์การเรียนด้วยค่ะ
อ๋ออยากจะได้อุปกรณ์การเรียนอ้าวหนู น่ารักตัว น่ารักเยอะ ชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงมุนตการเจนิค่ะ
อะไรครับ
มุนตการ
อ๋ออยู่ชั้นไหนตอนนี้
ป.4
อยู่ป.4 โรงเรียน
ศาสนบำรุง
ศาสนาบำรุง ครับเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้อะไรไปบ้าง
ดีใจ ดีใจ <laughs> ได้กระเป๋า
ได้กระเป๋าชอบไหมกระเป๋า ชอบไหม ชอบใช่ไหมแล้วก็ได้เงินด้วย
อย่ายิ้มเลย
ครับ มากี่คนครับวันนี้ ฮะ มากับแม่
3
3เป็นพี่กับน้องหรือเปล่า ไม่ใช่ หนูเองน้องเองอยากจะได้อะไรเป็นพิเศษบ้าง
เรียน
อยากจะเรียนอ๋อดีมากเลยครับทุกคนอยากจะมีความใฝ่ฝันในการเรียนมากที่สุดเลยครับ
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. ربي زدني علما نافعا ووفقني عملا Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihan ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Andai kau rasa indahnya cinta, kau ingin selalu bersama. Setiap saat, setiap waktu, seakan tidak jemu. Begitulah jiwa yang kekosongan, iman jangan dipisahkan. Allahumma ahyina bil iman, Allahumma amitna bil iman, Allahumma asyurna bil iman, wa adkhilal jannata ma'al iman. Ya Allah, hidupkan kami dengan iman. Ya Allah, matikan kami dalam iman. Ya Allah, bangkitkan kami dengan iman dan masukkan ke syurgamu dengan iman. Saat kau hadir memberi kekuatan, membakar semangat perjuangan. Jagalah dia, hiasilah dia, agar sentiasa bersedia. Allahumma ahyina bil iman, Allahumma amitna bil iman, Allahumma asyurna bil iman, wa adkhilal jannata ma'al iman. Ya Allah, hidupkan kami dengan iman. Ya Allah, matikan kami dalam iman. Ya Allah, bangkitkan kami dengan iman dan masukkan ke syurgamu dengan iman. Terkadang selalu leka dan alfa, itu lumrah manusia. Segeralah mohon taubat padanya, keampunan juga Doa. Allahumma ahyina bil iman, Allahumma amitna bil iman, Allahumma asyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Ya Allah, hidupkan kami dengan iman. Ya Allah, matikan kami dalam iman. Ya Allah, bangkitkan kami dengan iman dan masukkan ke syurgamu dengan iman. Dan masukkan ke syurgamu dengan iman.